ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่3เป็น ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่22รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารมีตั๋วใช้ในการโดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน จัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ